คลิปนี้ก็เป็นคำพยากรณ์ของ ลัคนาราศีสิงห์นะฮะ โดยในเดือนนี้นะครับไพ่ของคุณก็จะโดดเด่นในเรื่องของการงานนะครับ ในช่วงคนที่กำลังเริ่มต้นงานใหม่ อาชีพใหม่ๆนะฮะหนทางใหม่งานการนะครับ ก็เริ่มมองเห็นอนาคตนะครับ แต่สิ่งที่จะเข้ามาเดือนนี้นะก็คือ ต้องระวังในเรื่องของ ความสมดุลนะฮะต้องเขาเรียกว่าบริหารจัดการให้ดีนะฮะความสมดุลระหว่างงานชีวิตส่วนตัวความสัมพันธ์นะครับ แล้วก็คำแนะนำในเดือนนี้ก็คือ ตัวงานนะครับ ก็ยังเดินหน้าไปเรื่อยๆนะฮะตั้งใจมุ่งมั่นทำงานต่อไปเนาะ ส่วนบทสรุปของเดือนนี้เนี่ยก็คือมันจะเป็นเดือนที่เราจะได้เริ่มต้นใหม่ เริ่มชีวิตใหม่แล้วนะครับ ก็เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณเนี่ย สดใสซาบซ่านเริ่มต้นใหม่นะฮะไพ่ The Death ไม่ใช่ไพ่ไม่ดีเด้อบอกไว้ก่อน มันก็คือโอกาสของการเริ่มต้นใหม่เหมือนเกิดใหม่นะฮะ ดูไพ่ประกอบแล้วเดือนนี้สำหรับคนที่กำลังหางานน่าจะได้งานใหม่แล้วน่าได้งานใหม่นะฮะมีโอกาสได้งานใหม่เลยทีเดียวเชียวละแล้วก็เป็นโอกาสใหม่ของชีวิตนะครับ ก็ลองดูนะฮะมีโอกาสเข้ามาก็คว้าไว้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะเป็นคำทำนายสั้นๆนะฮะเดือนละครั้งนะครับ ก็ ขอบคุณที่เข้ามากดดูนะครับ ก็ยังไงก็ฝาก subscribe นะครับผม ช่องนี้ไว้ด้วยนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ